แม่ขอ แม่ขอก่อน แม่ขอลูกบอล แม่ขอลูกบอลนายหน่อย ขอหน่อยอย่าห่วงนักเลยนะแม่ขอหน่อย แม่ขอเนาะให้แม่เนาะ ให้แม่เนาะนั่งลง นั่งลงก่อน นายนั่งลง หวงอะไรนะหวงลูกบอลนะ อืม เฮ้ย หวงลูกบอลนี่ลูก นายหวงนี่ เนี่ยของนายนี่ ของนายใช่ไหมนี่ ฮะ ของพี่ตึงนี่ ลูกบอลของพี่ตึงไงเนี่ย นี่ล่ะใครวะ ลูกพี่เงินเนี่ยเว้ย อ่ะเอาเหยียบหนาเขาเดี๋ยวเขาตบเอานะ พี่เงินไม่เอาอ่ะพี่เงินรำคาญ ไม่เล่นหรอก หวงจังเลยขอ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 แม่ขอ นั่งลงก่อนนะ นั่งลงก่อนลูก ขอมือครับครับครับจะเอาลูกบอลนี่กลัวแม่เอาลูกบอลนี่ นี่ตื่นครับ แม่เก่าเก่าคอ โอเค ขอมือหน่อยขอมือ ขอมือหน่อยเอ้ยเก่งจังอะฉลาดดีไม่จื้อพอหยุดลูกบอลนายพอ เอาไหมนี่เอาไหมนี่ เอาไหมเนี่ย